ขอฝันใฝ่ ในฝัน สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ มีเรื่องเศร้า อาลัย สันติ ลุนเผ่ นักร้องเสียงทรงพลังครับในความทรงจำของคนไทยถึงแก่กรรมด้วยวัย 88 ปี มีรายงานข่าวเศร้า การสูญเสียครั้งสำคัญของวงการเพลงและศิลปินไทย ข่าวการจากไปของร้อยตรีสันติ ลุนเผ่ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากล ขับร้อง ประจำปี 2558 ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยวัย 88 ปี สำหรับประวัติของสันติ ลุนเผ่มีดังนี้ เรือตรีสันติ ลุนเผ่ เกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2479 ชื่อเดิมคือไพศาล ลุนเผ่ เป็นนักร้องชายชาวไทย เกิดที่บ้านในย่านวัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของหม่องลุนเผ่ หม่องลุนเผ่นั้นเป็นนักร้องละครชาวพม่า อพยพมาอยู่ณจังหวัดลำปาง แล้วนำชื่อลุนเผ่ มาใช้เป็นชื่อสกุล ก่อนย้ายรกรากมายังกรุงเทพมหานคร มีชื่อเสียงในฐานะ นักร้องประจำคณะดุริยางค์แห่งกองทัพไทย และมีน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ในผลงานด้วยเพลงปลุกใจ เพลงคลาสสิก และเพลงประกอบภาพยนตร์ โดยเฉพาะเพลงหนักแผ่นดินครับ หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน แล้วก็เพลง ความฝันอันสูงสุดครับ ขอฝันใฝ่ ในฝันก็ เพลงทหารพระนเรศวรครับ แล้วก็เพลง ดุจบิดามารดอน แล้วก็เพลง เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย แล้วก็เพลง แด่ทหารหาญในสมรภูมิ และ ม้าทหารไทย สันติได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรก โดยวงดนตรี วายุบุตรคือเพลงคมแสนคม ผลงานของชาวแคล้วคล่อง เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ไทยเรื่องคมแสนคม ในปี 2507 สันติ ลุนเพ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการ วัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประเภทดนตรีสากลขับร้อง ประจำปี 2558 ไพศาลหรือสันติได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญ จนสำเร็จ มัธยมศึกษาในปี 2496 และศึกษาต่อในคณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สันติ ลุนเพ มีชื่อเสียงจากการขับร้องเพลง พระราชนิพนธ์และเพลงรักชาติเป็นจำนวนมากเช่น ความฝันอันสูงสุดครับ ทหารพระนเรศวร ดุจบิดามารดร เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยแล้วก็ แด่ทหารในสมรภูมิ ม้าทหารไทยหนักแผ่นดิน ถามคนไทย ได้เข้ารับราชการทหารเรือ ประจำวงดุริยางค์ทหารเรือ มีหน้าที่สอนขับร้อง และเรียบเรียงเสียงประสาน จนกระทั่งนาวาเอกสำเร็จนิยมเดช อดีตผู้บังคับกองดุริยางค์ทหารเรือเสียชีวิต จึงลาออกจากราชการ ปัจจุบันสันติ ลุนเพ ประกอบอาชีพร้องเพลง สอนขับร้องดนตรีคลาสสิก และเป็นที่ปรึกษาคณบดี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ขอฝันใฝ่ ในฝัน ร้องมากไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องวอนนภาด้วยครับ